สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหมัดทอโต้ครับ สวัสดี FC ท่านผู้ชมนะครับ ผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะฮะที่กดติดตามนะครับ ผมหมัดทอโต้นะครับ วันนี้นะครับผมหมัดทอโต้นะครับ ก็ประจำอยู่ที่บริษัททอโต้นะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนสุวินวงศ์กรุงเทพนะฮะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินวงศ์เลยนะฮะวันนี้ผมมีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับรถนะฮะไซส์ XL ไซส์ขนาดใหญ่นะฮะหรือ premium car ใช้เนี่ยนะบอกเลยนะครับ ดูคลิปนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ทั้งในส่วนของตัวรถตัวถังตัวโครงสร้างนะครับ แล้วก็ตัวราคานะผมบอกเลยว่าบริษัททอโต้เราเนี่ยนะครับขายรถ Toyota Camry เนี่ยนะครับถูกที่สุดในตลาดณเวลานี้นะบอกเลยว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะฮะเรื่อง Toyota Camry นะครับเรื่องราคานะฮะแล้วที่สำคัญตัวรถเนี่ยนะครับเป็นรถของหน่วยงานปลดระวางมานะครับเป็นรถประจำตำแหน่งปลดระวางมานะครับคันนี้ก็เป็นหนึ่งคันนะฮะที่ปลดระวางมารถมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้เป็น Toyota Camry 2.0G นะครับปี 2015 นะครับใช้งานไปแล้วนะฮะ 160,000 โล รถมือเดียวป้ายแดงนะฮะตรวจสอบประวัติได้นะฮะสามารถเช็คในส่งตัวไมล์ได้นะครับตัวโครงสร้างการันตีนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับใครที่เป็นสาวก Camry นะครับหรือว่ากำลังหา Toyota Camry ใช้นะครับใครที่ยังไม่ดูคลิปนี้นะครับหรือว่านะครับไม่ได้ดูรถที่บริษัททอโต้บอกเลยว่าพลาดนะครับพลาดมากๆเลยนะทั้งในส่วนของตัวราคานะที่เราขายราคาถูกที่สุดนะครับในตลาดนะคันนี้ก็เป็น Toyota Camry 2.0G นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ VVTi W ปี 2015 นะฮะไมล์ 160,000 โลนะคันนี้เสนอขายราคาอยู่ที่นะครับ 500,000 นะฮะ 95,000 บาทนะฮะกับ Toyota Camry 2.0G คันนี้นะครับมาในตัวถังสีดำภายในสีเบจนะครับในส่วนของตัวรายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวผมอัดทอโต้นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับพา FC รับชมรายละเอียดคันนี้นะครับไปพร้อมกันเลยนะครับในส่วนของตัวรายละเอียดคันนี้นะไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าแท้เดิมทั้งซ้ายและขวานะครับไฟหน้าเนี่ยนะครับบอกเลยว่าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเลนไฟสวยๆนะครับขอบไฟสวยๆเลยนะครับจะแยกกันนะระหว่างไฟสูงกับไฟต่ำนะครับไฟต่ำนะครับจะได้เป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์นะครับส่วนไฟสูงนะครับจะได้เป็นตัวไฟหลอดไส้ไฮโดรเจนนะครับมาพร้อมกับ เซ็นเซอร์หน้า 2 จุดนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมชุดแต่งโครเมียมนะฮะแล้วก็ตัวช่องดักลมนะฮะช่องใหญ่ๆรูกว้างๆนะครับแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวฝากระโปรงหน้านะครับจะมีคิ้วโครเมียมตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามานะครับสร้างความหรูหรานะฮะสไตล์การออกแบบดีไซน์นะฮะสวยงามลงตัวเลยสำหรับนะครับ Toyota Camry นะรถขนาดใหญ่ premium car นะไซส์ XL ใครหาอยู่นะคันนี้ผ่อนประมาณ 10,000 บาทนะฮะผ่อนประมาณ 10,000 บาทนะครับสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลย 082 510 นะครับ 4405 นะครับนี่เลยไฟหน้าใสๆทั้งฝั่งนะครับด้านซ้ายนะฮะและด้านขวาเลยนะครับ มีเซ็นเซอร์หน้าให้ 2 จุดนะฮะนี่เลยนะไฟหน้าก็จะมีนะฮะไฟโปรเจคเตอร์นะครับไฟสูงเป็นหลอดไส้มีไฟ daytime light เป็น LED นะครับไฟเลี้ยวบริเวณมุมด้านข้างนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับที่สำคัญนะครับได้เป็นไฟหน้าแท้เดิมทั้งฝั่งนะครับด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ในส่วนของตัวนะครับภายในห้องเครื่องยนต์นะครับคันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ VVTiW นะฮะนี่เลยนะครับ ฝาเครื่องเป็นสีนะครับเทานะฮะตัวเครื่องยนต์สภาพสวยสภาพแห้งนะครับไม่มีรอยเลอะไม่มีรอยเยิ้มรอยรั่วรอยซึมรอยแตกนะฮะไม่มีรอยแลบของตัวประเก็นเครื่องยนต์นะครับตัวฝาเครื่องวาล์วเครื่องต่างๆสภาพแห้งๆเลยนะคันนี้การันตีนะครับตัวเครื่องยนต์นะครับไม่ผ่านการยกเครื่องผ่าเครื่องมาก่อนนะครับตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมๆไม่ผ่านการ modify นะฮะมาอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับคันนี้นะครับก็ยังเป็นฝากระโปรงแท้เดิมนะครับในส่วนตัว แผงกันความร้อนเนี่ยสภาพยังคงสวยๆเลี่ยมๆอยู่เลยนะครับไม่มีรอยถลอกลอกล่อนเลยนะสภาพสวยๆเลยนะครับใครหาอยู่นะคันนี้ราคา 595,000 บาทไมล์ 160,000 โลนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะฮะ082 510นะครับ4405นะครับในส่วนของตัวรายละเอียดคันนี้นะครับดูในส่วนตัวแก้ม ฝั่งนะครับด้านขวานะตัวซุ้มโช้คเบ้าโช้คนะครับตัวเม็ดอาร์ตรอยเชื่อมตะคงตะเข็บต่างๆเนี่ยนะชัดเจนมากๆเลยนะครับเม็ดอาร์ตเม็ดใหญ่ๆเม็ดลึกๆนะฮะเรียงกันเป็นตับๆเลยนะครับตัวหัวนงหัวน็อตต่างๆนะครับสภาพสวยดูรายละเอียดนะฮะเม็ดอาร์ตตัวโครงสร้างนะครับชัดเจนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ขยับลงมาด้านล่างนะครับบริเวณซุ้มล้อนะฮะนี่เลยตัวโครงสร้างด้านล่างเนี่ยนะครับจะเห็นได้ชัดมากนะครับตะคงตะเข็บต่างๆแนวเดิมทั้งหมดนะฮะระบบเบรก ABS เนี่ยนะครับรอยมาร์กรอยแต้มสีต่างๆนะครับอยู่ครบๆเลยนะครับรวมถึงในส่วนตัวแก้มบริเวณด้านในนะฮะแก้มเดิมๆสวยๆเลยนะครับนี่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนตัวแก้ม นะครับหัวน็อตแก้มด้านในนะฮะดูได้เลยนะครับหัวน็อตแก้มด้านในนะครับตัวโครงตัวแก้มต่างๆนะครับน็อตเลิศไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับหัวน็อตเดิมๆสวยๆนะครับคันนี้นะครับแล้วก็ นะครับฝากระโปรงแท้เดิมนะฮะจากโตโยต้าจะมีปั๊มโตโยต้าอยู่บริเวณนี้นะครับตัวแก้มเดิมนะครับรายละเอียดเดิมนะตัวไฟหน้านะครับได้เป็นไฟหน้าแท้เดิมนะฮะนี่เลยจากโตโยต้าเลยนะครับเป็นไฟหน้าแท้เดิมติดรถมาเลยนะครับตัวสภาพห้องเครื่องยนต์นะฮะก็สภาพแห้งๆสวยๆนะครับนี่เลย คานหน้าต่างๆนะครับการันตีนะฮะไม่มีชนนะฮะตัวรถไม่มีก๊อปปี้นะฮะไม่มีการดึงการเป่ามาอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนตัวบริเวณตัวโครงสร้างนะครับหัวเก๋งด้านในนะครับจะให้ดูกันแบบนี้นะฮะเห็นกันแบบนี้เลยนะนี่คือความจริงใจนะฮะนี่คือรายละเอียดนะที่เราให้การเห็นนะครับผ่านคลิปกันแบบนี้เลยนะฮะลูกค้าสามารถเข้ามาดูตัวจริงได้เลยนะฮะรับรองสวยตรงปกแน่นอนนะฮะบริเวณ นะครับ ซุ้มนะครับเบ้าโช้คนะฮะฝั่งด้านขวานะครับฝั่งด้านซ้ายขออภัยนะฮะนี่เลยเม็ดองเม็ดอาร์ตเนี่ยชัดเจนมากๆนะครับตะคงตะเข็บต่างๆเนี่ยนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับดูได้เลยว่าตะเข็บเดิมนะครับเม็ดอาร์ตชัดเจนหัวนงหัวน็อตต่างๆนะครับไม่มีรอยแกะรอยขาวไม่เลยนะฮะรอยแต้มสีรอย mark ต่างๆนะครับอยู่ครบๆเห็นไหมฮะ รอยอาร์ตนะครับตะคงตะเข็บต่างๆสมบูรณ์มากๆนะครับสมบูรณ์มากๆนะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวบริเวณนะครับแก้ม ฝั่งด้านซ้ายนะฮะนี่เลย นะครับแก้มฝั่งด้านซ้ายนะฮะดูได้เลย นะครับแก้มฝั่งด้านซ้ายหัวนงหัวน็อตต่างๆนะครับไม่มีแกะนะแก้มเดิมๆสวยๆนะครับรายละเอียดเดิมๆนะครับนี่เลยนะบริเวณแก้มฝั่งด้านซ้ายนะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างนะครับฝั่งด้านซ้ายนะตัวคานนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับดูได้เลยนะครับดูด้านในนะครับดูด้านในนี่เลย นะครับสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับรวมถึงในส่วนตัวไฟหน้านะครับก็ได้เป็นไฟหน้าแท้เดิมนะครับทั้งฝั่งด้านซ้ายด้านขวานะครับสำหรับ Toyota Camry นะครับ 2.0G ปี 2015 คันนี้ไมล์ 160,000 โลนะฮะราคา 595,000 บาทนะฟังไม่ผิดนะฮะเป็น รถ Toyota Camry ที่ทางบริษัททอโต้เรานะขายถูกที่สุดในท้องตลาดนะใครที่เป็นสาวก Camry นะครับยังไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับบอกเลยถือว่าพลาดมากๆนะครับสำหรับราคาแบบนี้รถปี 15 ไมล์ 160,000 โลรถมือเดียวป้ายแดงนะฮะรถหน่วยงานปลดระวางมาตรวจสอบประวัติได้นะตัวตรงตัวถังและทางบริษัททอโต้เราการันตีเรื่องชนหนักเรื่องพลิกคว่ำนะครับรวมถึงจมน้ำไฟไหม้ให้ด้วยนะครับเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวน 100% นะครับในส่วนของตัวยางคันนี้ผมบอกเลยนะได้เป็นยางปีใหม่ด้วยนะครับได้เป็นยางปีใหม่ด้วยนะครับเป็นยางปี 2022 นะครับเป็นยางปี 2022 นะฮะตัวแม็กก็เป็นล้อแม็กอลอยนะฮะเป็นขนาด 5 รูนะขนาด 16 นิ้วนะฮะตัวแม็กต่างๆสภาพก็นะครับก็อาจจะมีนะครับรอยเบียดมานะครับประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับแต่ โดยรอบต่างๆไม่มีนะครับก็จะมีประมาณที่ชี้ให้ดูเมื่อสักครู่เลยนะครับแล้วก็บริเวณ ซุ้มล้อด้านใน นะครับบริเวณซุ้มล้อด้านใน นะครับนี่เลย ซุ้มล้อต่างๆนะครับตะคงตะเข็บต่างๆนะครับเดิมๆสวยๆนะตัวลงตัวรถนะครับไม่มีในส่วนของตัวนะครับชนหนักไปอย่างแน่นอนนะบริเวณเหลี่ยมสันนะครับบริเวณซุ้มล้อต่างๆนะครับนี่เลย นะเหลี่ยมสันสวยๆนะครับเหลี่ยมสันสวยๆคมๆนะสติ๊กเกอร์ในส่วนของตัวนะครับเครื่องยนต์นะฮะเป็น VVTi W นะฮะก็เป็นรหัสเครื่องยนต์ของเขานะช่องไฟต่างๆนะครับดูได้เลยช่องไฟชิดๆเลยนะครับช่องไฟมิดๆแบบนี้เลยนะครับตัวเหลี่ยมตัวสันนะตัวถังนะครับอยู่ครบเหลี่ยมสันชัดเจนนะครับเหลี่ยมสันชัดเจนนะครับมือเปิดนะครับก็ เป็นมือเปิดโครเมียมนะครับเป็นมือเปิดโครเมียมแล้วกระจกด้านข้างได้เป็นกระจกแท้เดิมนะครับพร้อมโลโก้โตโยต้านะครับในส่วนของตัวนะครับกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวบริเวณมุมด้านในนะครับภายในนะภายในคันนี้นะครับได้เป็นภายในสีเบจนะครับได้เป็นภายในสีเบจนะครับภายในสวยๆเลยเบาะไฟฟ้าคู่หน้าดูได้เลยนะครับภายในสวยๆเลี่ยมๆเลยตัวเบาะตึงๆสวยๆนะครับไม่มีรอยนะฮะขาดรอยย่นรอยเปื่อยเลยนะครับในส่วนตัวภายในสภาพสวยๆนะเบาะไฟฟ้าคู่หน้าตึงๆเลยนะครับนี่คือสภาพภายในนะของเจ้า Toyota Camry 2.5G ปี 2015 คันนี้นะครับเกียร์คันนี้นะครับได้เป็นเกียร์ นะครับออโต้นะ6 สปีดนะครับเป็นแบบตัวขั้นบันไดนะครับแล้วก็ตัวคอนโซลกลางก็จะเป็นตัวตกแต่งด้วยลายไม้นะครับคอนโซลกลางค่อนข้างกว้างนะแล้วก็สามารถนะครับชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นะแต่ตัวนี้อาจจะยังรองรับแค่ตัว iOS นะครับ Android ยังไม่ได้รับนะครับนี่เลย นะครับ คอนโซลกลางนะครับก็เป็นเครื่องเล่นนะครับแล้วก็วิทยุนะครับพร้อมกับ Air Auto เนี่ยนะครับแยกปรับความเย็นทิศทางลมเนี่ยนะครับซ้ายขวานะครับสามารถปรับนะครับอุณหภูมินะครับได้ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารนะครับนี่เลยของคอนโซลต่างๆสภาพยังคงสวยๆนะครับพร้อมกับตกแต่งลายไม้นะครับนี่คือสภาพภายในนะครับของเจ้า Toyota Camry คันนี้นะครับในส่วนตัวสครับเพจนะครับก็ปั๊มเป็น Toyota Camry ตรงรุ่นนะครับเบาะไฟฟ้าปรับ8ทิศทางนะครับทั้งฝั่งนะครับด้านซ้ายด้านขวานะนี่คือสภาพภายในนะครับในส่วนตัวแผงประตู ฝั่งนะครับด้านซ้ายนะฮะดูได้เลยนะครับสภาพสวยเดิมเลยสีสวยๆเลยนะครับไม่มีรอยขาดรอยเปื่อยนะครับแล้วก็บริเวณในส่วนตัวซอกนะครับแก้มฝั่งด้านซ้ายนะฮะดูได้เลยซอกเดิมๆนะสีทั้งสองชิ้นเนี่ยนะครับเสมอเสมอกันแบบนี้เลยนะครับดูได้เลยนะครับอย่าลืมว่านะครับตัวถังกับประตูเนี่ยนะครับเป็น นะครับอะไหล่ทั้งสองชิ้นที่แยกออกมานะครับสีจะต้องเสมอกันนะครับรวมถึงในส่วนตัวโครงสร้าง นะครับตัวโครงสร้างนะครับเม็ดอาร์ตเนี่ยตามนะครับกระดูกงูเนี่ยนะเห็นไหมฮะตัวแก้มต่างๆนะครับให้ดูได้เลยว่าตัวรถเนี่ยนะครับไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำนะฮะรอยชนก๊อปปี้ฝั่งด้านซ้ายอย่างแน่นอนดูเม็ดอาร์ตนะฮะเรียงกันเป็นตับๆเลยตัวเม็ดอาร์ตตัวโครงสร้างนะครับเรียงกันเป็นตับๆเลยเห็นไหมครับนี่เลยนะครับตัวเม็ดอาร์ตตัวโครงสร้างนะครับเรียงกันเป็นตับๆเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับสติกเกอร์ต่างๆรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอยู่ครบนะฮะแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจจะอยู่ที่บริเวณประตูฝั่งด้านซ้ายนะกรลงกรล็อกต่างๆก็ไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับนี่เลยสติกเกอร์ต่างๆนะครับสวยๆเลยนะครับในส่วนตัวหัวน็อตนะประตูด้านหลังนะครับก็ไม่มีแกะไม่มีเกามาเช่นเดียวกันนะฮะนี่คือตัวโครงสร้างฝั่งด้านซ้ายนะครับบริเวณด้านหน้านะครับของ Toyota Camry นะครับ 2.0G นะครับปี 2015 คันนี้นะครับดูเหลี่ยมดูสัน เห็นไหมครับตัวเหลี่ยมตัวสันนะฮะชัดเจนนะครับตัวเหลี่ยมตัวสันชัดเจนนะครับนี่เลยกระจกได้เป็นกระจกแท้นะฮะกระจกแท้นะครับนี่เลย ภายนอกโดยสารนะครับนี่เลยขึ้นชื่อว่าเป็น Toyota Camry นะฮะรถสไตล์ผู้บริหารรถไซส์ XL เนี่ยนะครับห้องโดยสารค่อนข้างกว้างอยู่แล้วนะฮะนี่เลยมีแอร์แยกออกมาให้ด้วยอีก2จุดนะครับอีก2ช่องนะครับแล้วก็ ภายในเนี่ยนะครับ สวยๆเลยนะครับตัวบงตัวเบาะนะฮะไม่มีเปื่อยนะฮะไม่มีรอยขาดนะสภาพตึงๆนะฮะสภาพตึงๆไม่มีรอยเปื่อยนะครับรอยย่นนะครับรอยขาด สภาพตึงๆเลยนะภายในเป็นสีเบจนะฮะก็ทำให้ห้องโดยสารเนี่ยนะดูสว่างนะครับแล้วก็ดูสะอาดตามากขึ้นตรงกันข้ามนะครับถ้านะใช้อย่างเดียวนะฮะไม่ดูแลรักษาก็จะนะครับทำให้นะครับในส่วนตัวห้องโดยสารเนี่ยสกปรกง่ายขึ้นนะนี่คือตัวสภาพภายในนะครับตัวแผ่นสครับเพจต่างๆนะครับเป็นตัวตรงรุ่นนะปั๊มคำว่า Camry ให้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้าง นะครับตามกระดูกงูเนี่ยนะฮะนี่เลยค่อนข้างแน่น นะครับค่อนข้างแน่นเลยนะผมให้ดูจากด้านหลังนะครับไล่ลงไปเลยนะสีดำก็จะดูยากหน่อยในกล้องนะครับแต่เห็นอย่างแน่นอนนะครับเม็ดอาร์ตนะครับนี่เลย เม็ดอาร์ตเรียงเป็นตับๆเลยนะครับตัวโครงสร้างนะครับบ่งบอกถึงตัวรถตัวผังนะครับไม่มีการชนนะครับหรือนะไม่มีการพลิกคว่ำนะครับก๊อปปี้มาอย่างแน่นอนนะครับเม็ดอาร์ตไม่มีหายนะฮะเม็ดอาร์ตไม่มีหายนะครับรวมถึงในส่วนของตัวซอกไปด้วยนะครับดูได้เลยนะครับซอกเม็ดอาร์ตตามกระดูกงูต่างๆนะครับอยู่ครบนะอยู่ครบนะครับในส่วนตัวกระจกนะครับคันนี้ก็จะได้เป็นนะครับม่านมีม่านให้ด้วยนะครับฝั่งห้องโดยสารด้านซ้ายด้านขวาแต่จะเป็นม่านแบบ manual นะครับบริเวณด้านหลังคันนี้นะครับก็จะได้เป็นม่านไฟฟ้านะครับจะมีม่านไฟฟ้านะครับสามารถควบคุมจากนะฮะปุ่มนะครับด้านหน้าห้องโดยสารได้เลยนะครับหรือจะเป็นไฟฟ้าออโต้นะเวลาเราเปิดแล้วเราลืมปิดแต่ว่าเราถอยหลังเนี่ยนะตัวม่านเนี่ยนะจะทำงานลงเป็นอัตโนมัติเลยนะครับสำหรับภายนอกโดยสารนะครับของเจ้า Toyota Camry นะครับ 2.0G คันนี้นะครับตัวเหลี่ยมตัวสันต่างๆรถสวยนะครับเรื่องชนหนักนะทางบริษัททอโต้เราการันตีนี่คือรถที่เราคัดสรรเข้ามาแล้วนะครับสาวกนะ Camry หรือกำลังนะครับมองหารถ Camry ใช้อยู่นะครับหรือจะเปลี่ยนรถนะอยากใช้เป็น Camry ผมบอกเลยที่ทอโต้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทั้งในส่วนตัวราคา นะครับทั้งในส่วนของตัวคุณภาพรถนะฮะราคาสรรมาให้แล้วนี่เลยโฉมใหม่แล้วก็มีโมเดลตัวใหม่แล้วก็มีตอนนี้เหลืออยู่แค่2คันแล้วนะฮะรถมีเข้ามาทั้งหมด 4-5 คันเนี่ยติดจองไปหมดแล้วนะครับทยอยปล่อยไปหมดแล้วนะครับตอนนี้เท่าที่มีอยู่ก็โฉมใหม่เหลือ2คันนะครับแล้วก็โฉมนะปี 2015 คันนี้เข้ามาใหม่นะราคาไม่ข้าม 600,000 นะฮะ 595,000 บาทนะครับนี่เลยด้านท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์ให้4จุดนะครับด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ให้4จุดไฟท้ายเป็นไฟท้ายขาวแดง นะครับสภาพสวยนะครับไม่มีรอยรั่วนะครับรอยแตกรอยร้าวไม่มีละอองน้ำขังที่โคมไฟนะครับสวยทั้งด้านซ้ายและขวาเลยนะครับดูได้เลยนะฮะตัวไฟท้ายนะครับ สภาพสวยๆเลี่ยมๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวไฟท้ายเนี่ยนะครับได้เป็นไฟท้ายแท้เดิมไหมนะครับตัวรีโมทก็เป็นตัวกุญแจ smart keyless นะสามารถสั่งการนะครับจากรีโมทได้เลยนะครับด้านท้ายนี่เปิดแล้วนะครับสามารถเปิดจากรีโมทได้เลยนะครับ เครื่องยนต์ 2.0G นะครับก็จะมีในส่วนของตัวนะครับตัวหนังสือนะครับแจ้งอยู่นะฮะนี่ก็เป็นภายในห้องโดยสารนะครับใครที่เคยใช้ Camry มาก็จะรู้ว่านะครับภายในห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยหรือห้องเก็บสัมภาระเนี่ยนะครับค่อนข้างกว้างนะค่อนข้างกว้างนะครับสภาพเนี่ยดูได้เลยนะพื้นเพินพรมเพิ่มต่างๆนะครับสภาพสวยๆใหม่ๆเลี่ยมๆเลยนะฮะไม่มีรอยเลอะเทอะเปื้อนไม่มีรอยเปื่อยรอยขาดเลยนะฮะนี่คือสภาพภายในอ่ะมาดูในส่วนตัวโครงสร้างกัน นะครับตัวโครงสร้าง นะครับนี่เลยล้อก็เป็นล้ออะไหล่นะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะฮะในส่วนตัวเครื่องมือฉุกเฉินนะครับบล็อกเบิร์กหัวลงหัวลากต่างๆอยู่ครบนะครับดูตัวโครงสร้างนะนี่คือตัวโครงสร้างนะครับหลักๆเลยเห็นไหมฮะรอยทางมะพร้าวสีขาวไข่นะครับรถผ่านการใช้งานมาตัวโครงสร้างตัวเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับอยู่ครบชัดเจนนะครับการันตีได้เลยนะคันนี้ไม่ผ่านการชนหรือก๊อปปี้นะครับจากด้านหลังมาอย่างแน่นอนนะครับดูตะเข็บด้านในนะครับเห็นไหมครับตะเข็บด้านในนะฮะรอยทางมะพร้าวนะครับเป็นแนวเดียวกันเลยนะเป็นสีเดียวกันนะครับสีขาวไข่นะครับสีเสมอเสมอกันแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัวโครงสร้างนะครับแล้วก็บริเวณนะครับ ตัวโครงสร้างนะครับฝั่งด้านขวานะครับเห็นไหมฮะรอยทางมะพร้าวต่างๆนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะตัวโครงสร้างนะครับไม่มีรอยชนมาอย่างแน่นอนนะครับไม่มีรอยดึงรอยเป่ามาอย่างแน่นอนดูตาเข็บนะครับตาเข็บก็ตาเข็บเดิมๆนะครับในส่วนตัวรายละเอียดนะไฟท้ายนะได้เป็นแท้เดิมนะครับไฟท้ายนะครับได้เป็นแท้เดิมนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับสำหรับตัวไฟท้ายนะครับเป็น นะครับไฟท้ายแท้เดิมนะครับจากโตโยต้าเลยนะครับรวมถึงตัวกระจกนะครับด้านท้ายนะครับก็ได้เป็นกระจกแท้เดิมนะครับจากโตโยต้านะครับแล้วก็ตัว ฝากระโปรงด้านหลังนะครับก็จะเป็นสีด้านๆแบบนี้นะพร้อมกับนะพรมปุปิดมาให้เรียบร้อยนะครับถ้าเป็น Camry นะก็จะค่อนข้างนะครับละเอียดหน่อยนะครับหลายๆรุ่นที่เป็นรองจาก Camry ไม่ว่าจะเป็น Vios Altis นะครับหรือจะเป็นพวก นะครับ Yaris Ativ อะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวเนี้ยนะก็จะเป็นแค่โครงเหล็กนะครับแต่ว่า Camry เนี่ยนะเป็นรถหรูสไตล์ผู้บริหารนะครับก็จะค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะตัวแขนทั้งสองข้างเนี่ยนะจะหุ้มด้วยนะครับ นะครับพลาสติกอีกรอบนึงนะเป็นพลาสติกอย่างดีเลยนะครับก็จะหุ้มอีกรอบนึงก็ค่อนข้างนะครับสมส่วนการสำหรับตัวรถนะแล้วก็ตัวตะคงตะเข็บต่างๆนะครับนี่เลยซิลิโคนต่างๆนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับในส่วนตัวซิลิโคนนะฝากระโปรงด้านในก็เป็นสีด้านๆแบบนี้สวยๆนะครับไฟท้ายนะครับก็ นะครับนี่เลยนะได้เป็นแท้เดิมนะครับทั้งสองฝั่งนะครับได้เป็นแท้เดิมทั้งสองฝั่งนะครับเดี๋ยวดูบริเวณด้านนู้นกันนะครับด้านนี้ นะครับนี่เลยนะครับด้านนี้ก็ได้เป็นแท้เดิมนะครับนี่เลยไฟท้ายนะครับแท้เดิมทั้งซ้ายและขวานะครับไฟหน้าแท้เดิมทั้งซ้ายและขวานะครับมีไฟเบรกที่ดวงที่3ภายนอกโดยสารให้นะครับนี่เลยนี่ก็คือรายละเอียดนะฮะสำหรับเจ้า Toyota Camry 2.0G ปี 2015 คันนี้ใครสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลยนะฮะ 082 510 4405 นะคันนี้ผ่อนประมาณ 10,000 บาทนะครับราคาถูกที่สุดในตลาดนะครับ 595,000 บาทรถไมล์ 160,000 โลนะฮะรถไมล์ 160,000 โลเป็นเครื่อง 2.0G นะเป็น VVTi-W นะครับนี่เลยภายในเป็นสีเบจนะครับตัวโครงสร้างตัวเหลี่ยมตัวสันต่างๆนะครับคมๆชัดๆสวยๆเลยนะครับพร้อมกับตัวรายละเอียดนะครับตัวยางก็ได้เป็นยางปี 2000 นะฮะ22 นะครับล้อเป็นล้อขนาด 16 นิ้วล้อแม็กอลลอยแท้เดิมนะตรงรุ่นนะตรงศูนย์เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวซุ้มล้อนะครับดูได้เลย ซุ้มลงซุ้มล้อต่างๆนะครับตัวซุ้มล้อต่างๆนะครับไม่มีผุไม่มีพังนะครับตัวซุ้มล้อต่างๆไม่มีผุไม่มีพัง นะครับนี่เลยนะครับรายละเอียดนะครับของตัวซุ้มล้อนะครับช่วงลงช่วงล่างนะครับก็นะครับพยายามที่จะให้เห็นให้มากที่สุดนะฮะนี่เลยตัวเหลี่ยมตัวสันตัวโครงสร้างนะครับดูได้เลยตัวเหลี่ยมตัวสันนะครับตัวโครงสร้างนะครับเห็นเหลี่ยมสันชัดเจนนะครับตัวประตูฝั่งด้านขวานะครับหน้าประตูขวาหลังเนี่ยนะฮะตัวเหลี่ยมสันเนี่ยบรรจบชัดเจนกันแบบนี้นะครับนี่เลยนะกระจกแท้เดิมนะครับกระจกแท้เดิมนะครับนี่เลยดูในส่วนตัวบริเวณภายในนะครับฝั่งนะครับด้านขวาภายนอกโดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับสภาพสวยสะอาดเลยนะเป็นสีเบจแบบนี้นะครับตัวบงตัวเบาะตึงๆสวยๆนะครับไม่มีย่นเปื่อยขาดนะครับในส่วนตัวเบาะเองนะครับพร้อมกับแผงประตู นะครับฝั่งด้านซ้ายด้านขวานะครับสภาพสวยนะครับไม่มีรอยขาดรอยเปื่อยนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้ง4บานนะครับก็จะมีม่านนะครับปิดด้านข้างแบบแมนนวลให้ด้วยนะสำหรับห้องโดยสารนะครับฝั่งด้านซ้ายด้านขวานะครับตัวบงตัวเบาะต่างๆตึงๆสวยๆนะครับนี่เลยนะเบาะไฟฟ้าฝั่งนะครับด้านซ้ายก็สามารถปรับด้านข้างได้ด้วยนะครับเวลา คนขับนะครับอยากจะปรับเองนะครับกรณีที่ไม่มีผู้โดยสารนะครับเราก็สามารถปรับเองได้นะครับมีแอร์ให้2ช่องภายนอกโดยสารนะครับสำหรับ ในห้องโดยสารของเจ้า Toyota Camry คันนี้นะครับตัวบงตัวเบาะสวยนะครับภายในน่าใช้นะครับสะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะครับราคา 595,000 บาทรถใหม่ 160,000 โลนะฮะรถมือเดียวป้ายแดงรถหน่วยงานปลดระวางนะตรวจสอบประวัติได้การันตีเรื่องตัวโครงสร้างนะครับสนใจโทรเข้ามาได้เลย 082 นะครับ 510 4405 นะครับมาดูตัวโครงสร้างฝั่งด้านขวากัน นะครับตัวโครงสร้างฝั่งด้านขวาเมื่อสักครู่ดูด้านหน้านะครับ ดูด้านหน้า ดูฝั่งด้านซ้ายนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เสร็จกันเรียบร้อยแล้วมาดูฝั่งด้านขวากันนะครับ เราจะไล่จากห้องโดยสารด้านหลังเลยเห็นไหมฮะเม็ดองเม็ดอาร์ตไม่มีหายนะครับ ขนาดเม็ดอาร์ตมีขนาดเท่ากันนะความห่างเท่ากันความลึกเท่ากันนะครับ ที่สำคัญเม็ดอาร์ตยังคงชัดเจนนะครับ นี่เลยนะตัวเม็ดอาร์ตนะฝั่งนะครับ ด้านขวานะครับ บริเวณห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ดูได้เลยนะครับ ตัวโครงสร้างนะครับการันตีได้เลยนะครับ ไม่ผ่านการชนหรือก๊อปปี้มาอย่างแน่นอนสำหรับตัวโครงสร้างนะครับ ตัวห้องโดยสารนะครับ ฝั่งนะครับด้านขวาเองนะครับ นี่เลยภายในสวยๆเรียบๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของตัวโครงสร้างและภายในที่พาชมกันนะครับ ตัวกระจกต่างๆ ก็จะเป็นกระจกแท้นะครับ มือเปิดโครเมียมนะครับดูเหลี่ยมดูสันนะฮะให้ดูเป็นรอบที่2เลยนะครับ ช่องไฟต่างๆ เห็นไหมครับ ช่องไฟชิดๆนะฮะความห่างเนี่ยเสมอกันแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวมือเปิดฝั่งด้านขวาก็จะเป็นตัวกุญแจ smart keyless นะสามารถรองรับสัญญาณจากนะครับรีโมทได้ด้วยเห็นไหมฮะเวลาผมสัมผัสเนี่ยนะครับ มันร้องเลยนะมันร้องเลยนะครับ นี่เลยนะครับ พร้อมกับ นะครับเอากุญแจเข้าไปใกล้ก็หายร้องนะครับ นี่เลย นะเป็นโครเมียมนะครับ เป็นกระจกแท้เดิมนะกระจกแท้เดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวบริเวณภายในคันนี้นะภายนอกโดยสารนะผมบอกเลยว่า Toyota Camry เนี่ยนะออปชั่นต่างๆเนี่ยค่อนข้างครบนะค่อนข้างครบเลยนะตัวเบาะนะฝั่งคนขับ สภาพสวยสภาพตึงนะฮะไม่ย่นไม่เปื่อยไม่ขาดนะครับเบาะไฟฟ้าปรับ8ทิศทางนะครับเบาะไฟฟ้าปรับ8ทิศทางนะพร้อมกับตัวแผ่น scuff plate เองนะฮะก็เป็นตัวตรงรุ่นจาก Camry นะครับนี่เลยนะตัวเบาะต่างๆนะครับสวยๆตึงๆนะครับนี่เลย นะครับแอร์แบ็กมีทั้งหมด7ใบนะสำหรับรุ่นนี้โฉมนี้นะครับมีทั้งหมด7ใบนะครับภายนอกโดยสารนะดูได้เลยนะตัว หน้าปัดนะฮะก็จะแบ่งแยกเป็น2ฝั่งนะครับตัววัดรอบและความเร็วนะครับจะออกเป็นสีน้ำเงินนะก็ได้อารมณ์ยามขับขี่ด้วยนะช่องกลางก็จะเป็น นะแบบดิจิตอลนะฮะนี่เลยแสดงสัญลักษณ์ต่างๆนะครับตัวพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับเป็นแบบ4ก้านนะครับสภาพสวยเลยนะมีแอร์แบ็กให้นะครับสามารถควบคุมเปิดเสียงเปิดเสียงปิดเสียงนะฮะแล้วก็ควบคุมในส่วนของตัวโหมดต่างๆนะที่พวงมาลัยก็ค่อนข้างครบนะแล้วก็จะมีในส่วนของตัว นะครับจะเป็นชิปล็อกความเร็วให้ด้วยนะครับนี่เลยตัวไฟก็นะครับเป็นได้ทั้ง manual และ auto นะสามารถปรับ auto ได้เวลาเราเข้านะครับในสถานที่มืดๆนะหรือว่าสลัวๆเนี่ยแต่ว่าเราลืมปิดไฟเนี่ยนะแต่ถ้าเราเปิดเป็นโหมด auto ไว้เนี่ยนะครับก็ไฟหน้าก็จะเปิดเป็นอัตโนมัตินะก็เพิ่มความปลอดภัยนะครับทั้งตัวเราเองและก็ผู้ร่วมทางให้ด้วยนะก็เป็นระบบ auto ก็ถือว่าดีนะหรือว่าใครไม่ชอบก็ปิดนะฮะใช้เป็นระบบ manual ไปเลยนะครับนี่เลยนะตัวสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับก็เป็นตัว นะครับ push start นะครับมีกันลื่นให้นะครับมี เซ็นเซอร์รอบคันก็สามารถเปิดใช้งานหรือปิดใช้งานก็ได้นะครับถ้าเรารู้สึกว่ามันรบกวนนะครับก็สามารถปิดได้พร้อมรวมถึงในส่วนของตัวแจ้งเตือนนะฮะเวลาเราจะเปลี่ยนเลนหรือว่าจะมีรถเข้ามาข้างๆเนี่ยนะครับก็จะมีไฟนะครับเตือนที่กระจกนะครับมองข้างทั้งฝั่งด้านซ้ายด้านขวานะครับนี่เลย ภายนอกโดยสารนะครับนี่เลยสภาพเก๊ะกงเก๊ะกลางต่างๆนะครับฝั่งด้านขวานะเมื่อกี้ดูฝั่งด้านซ้ายไปนะฮะหัวกงหัวเกียร์สภาพสวยนะครับตกแต่งด้วยลายไม้นะครับก็ยังไม่มีรอยถลอกลอกล่อนนะครับตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์นะครับ แบบ6 speed นะฮะนี่เลยเป็นขั้นบันได นะครับภายในถือว่าสวยนะฮะราคา 595,000 บาทนะฮะในส่วนของตัวเจ้า Toyota Camry นะครับนี่เลยใบสคบนะครับดูได้เลยนะฮะ 595,000 บาท Toyota Camry 2.0G นะครับเลขตัวถังเลขตัวเครื่องแจ้งในบสคบเรียบร้อยเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับโอนเป็นของบริษัททอโต้ก็เป็นลำดับที่2ถูกต้องนะครับนี่เลยเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับไมล์ 167,000 โลนะฮะนี่คือใบสคบที่เรานะฮะมีไว้ทุกคันสำหรับรถที่บริษัททอโต้นะเพื่อยืนยันนะครับสำหรับในส่วนตัวมาตรฐานของตัวบริษัทเองนะครับในส่วนของตัวความชัดเจนเองนะเวลาลูกค้าเข้ามาดูนะก็จะได้เห็นในส่วนตัวราคานะตัวหมายเลขเครื่องนะครับตัวรุ่นรถนะครับปีรถต่างๆนะครับเราแจ้งที่ใบสคบไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลย 082510 นะครับ 4405 นะครับ 082510 นะครับ 4405 เบอร์นี้เบอร์ผมหมัดทอโต้ นะครับอ่ะนะครับ เรามาดูในส่วนตัวโครงสร้างนะครับกระดูกงูนะครับฝั่งนะครับคนขับกันต่อเลยเห็นไหมฮะเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับเรียงกันเป็นตับๆเลยสติกเกอร์นะฮะอยู่ครบนะสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับนี่คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับนี่เลยนะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวเม็ดอาร์ตต่างๆเห็นไหมครับนี่เลยเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับตัวโครงสร้างชัดเจนนะครับการันตีเรื่องชนหนักการันตีเรื่องพลิกคว่ำการันตีเรื่องก๊อปปี้ดูเม็ดอาร์ตนะฮะชัดๆแบบนี้นะครับผมบอกเลยนะครับไม่ต้องกังวลนะฮะไม่ต้องกังวลตัวรถตัวโครงสร้างตัวถังนะครับเดิมๆแน่นอนที่สำคัญนะฮะรถคันนี้สามารถตรวจเช็คประวัติย้อนหลังได้นะครับไม่ต้องกลัวเลยนะฮะว่ารถจะกอไม้นะฮะรถจะย้อมแมวนะฮะนี่คือรถ นะครับของหน่วยงานที่ใช้แค่ 4-5 ปีปลดระวางนะครับแล้วก็นะครับใช้รถรุ่นใหม่นะรถรุ่นนี้ก็นำมานะครับให้ทางบริษัททอโต้เราดูแลต่อนะฮะนี่คือรถที่เราคัดสรรเข้ามานะครับซอกเซิร์กต่างๆเดิมๆสวยๆนะครับแผงประตูสวยทั้ง4ข้างเลยนะครับไม่มีรอยถลอกรอยเปื่อยรอยย่นรอยขาดเลยนะครับเป็น ในส่วนของตัวกระจกไฟฟ้า ก็เป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้ง4บานนะครับเป็นออโต้ทั้ง4บาน central lock ล็อกกระจกนะฮะนี่เลยแล้วก็ในส่วนของตัวนะครับปรับกระจกนะฮะนี่ก็เลือกเอานะกระจกมองข้างนะครับ L ซ้าย R ขวานะฮะแล้วก็ตัวพับกระจกนะมือเปิดก็เป็นมือเปิดโครเมียมนะครับนี่เลยจะมีไฟสีน้ำเงินอยู่ด้านในด้วยนะเพื่อความสปอร์ตนะฮะเพื่อความหรูนะครับยามขับขี่อารมณ์ยามขับขี่นะครับสำหรับ Toyota Camry นะใครหาอยู่หรือว่าเป็นสาวก Camry นะครับยังไม่ดูรถที่บริษัททอโต้ผมบอกเลยว่าถือว่าพลาดนะครับบริษัททอโต้เรา จัดในส่วนของตัวรถ Camry เนี่ยนะที่มีราคาถูกที่สุดนะฮะในท้องตลาดนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ เลือกมาดูที่ทออโต้บอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ทั้งในส่วนตัวเรื่องราคาคุณภาพของรถนะฮะประวัติของรถตรวจสอบเช็คได้นะที่สำคัญแหล่งที่มาของรถนะฮะมีที่มาที่ไปนะฮะนี่คือรถที่ทางบริษัททอโต้เราคัดสรรเข้ามานะครับสำหรับวันนี้นะก่อนที่จะจากกันนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะเดี๋ยวผมอัดทอโต้ก็จะมารีวิวให้กับท่านผู้ชม FC ได้รับชมกันเรื่อยๆ ถ้ามีรถเข้ามาใหม่ๆนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ๆนะครับคันนี้นะย้ำอีกทีนะ Toyota Camry ปี 2015 เครื่อง 2.0G นะครับไมล์160,000 โลนะครับปี 2015 นะครับคันนี้เสนอขายที่ราคา 595,000 บาทนะฮะรถมือเดียวป้ายแดง รถหน่วยงานปลดระวาง ตรวจสอบประวัติย้อนหลังได้เช็คได้ทุกอย่างเลยสำหรับตัวรถนะฮะพอผ่านการเข้านะครับศูนย์มาโดยตลอดนะฮะนี่คือรถที่บริษัททอโต้เรานำเข้ามาคัดสรรเข้ามานะครับ ติดต่อผมนะครับหมัดออโต้นะฮะ0825104405 นะครับ 0825104405 นะเบอร์นี้โทรหาได้ผมเลยนะครับเบอร์นี้โทรหาผมได้เลยนะครับ หรือจะ add ไลน์คุยกันก็ได้ขอรายละเอียดเพิ่มเติมขอรูปภาพเพิ่มเติม 0825104405 เบอร์นี้โทรหาผมได้ เบอร์นี้ add ไลน์ผมได้ วันนี้ผมหมัดทอโต้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบพระคุณ FC ท่านผู้ชมที่รับชมการทุกๆคลิปที่ผมรีวิว วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ